สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอรีวิวของช่องเรานะครับ ในวันนี้ผมก็มีไอเทมที่น่าสนใจนำมารีวิวให้ดูกัน ก่อนที่จะรีวิวตัวไอเทมชิ้นนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำคลิปของผมเล็กสักเล็กน้อย อ่าเนื่องจาก การทำคลิปของผมเนี่ยมีลักษณะการทำคลิปแบบถ่ายทีเดียว แล้วก็ไม่ค่อยมีการตัดต่อสักเท่าไหร่นะครับทำแบบบ้านๆ ก็จะมีการใช้เวลาในการทำคลิปแต่ละครั้งเนี่ยค่อนข้างยาวนะครับ ผมจึงอยากจะทำการตัดคลิปออกเป็น สอง ช่วงนะครับ ก็คือช่วงของการรีวิวหรือว่าการ overall นะครับ เป็นช่วงที่ หนึ่ง แล้วก็ช่วงของการ ทดสอบ performance นะครับ หรือว่าการทดสอบการใช้งานอุปกรณ์เนี่ย จะเป็นช่วงที่ สอง นะครับ ดังนั้น ในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปการ overview แบบช่วงที่ หนึ่ง นะครับ ซึ่งจะ คิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่มากแล้วนะครับ สำหรับใครที่แบบไม่ต้องการชมคลิปแบบระยะยาวเนาะผมก็เลยแบ่งคลิปออกเป็น สอง ช่วงแบบนี้นะครับ โอเค มาเริ่มกัน วันนี้นะครับสิ่งที่ผมนำมา รีวิวให้ดูก็คือตัว Asus Vivobook Slate OLED สิบสาม นะครับ ก็คือตัวนี้นะ อ่าบางท่านอาจจะดูคลิปวิดีโอแกะกล่องของผมไปบ้างแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการเอาตัว สินค้าตัวจริงมาให้ดูนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นนี่เลยนะครับ ตัว Asus Vivobook Vivobook Slate OLED สิบสาม นะครับ มันมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ในช่วงของการ Overview นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน วันนี้อาจจะมีพูดลิ้นพันกันบ้างนะครับ ตามภาษาของ ผมอยู่แล้วนะ ชอบพูดลิ้นพันกัน แล้วบวกกับ วันนี้เนี่ยผมมีอาการไม่ค่อยจะดีนะครับ เหมือนจะไม่ค่อยสบาย มีเป็นหวัด มีน้ำมูก มีเจ็บคอเล็กน้อยนะครับ มีการตรวจ เอ ที เค ในเบื้องต้นแล้วยังไม่พบเชื้อนะครับ ดังนั้นไม่ต้องเป็นกังวลใจกันไปนะ แต่ถ้าเกิดพบเชื้อแล้วเนี่ย ผมก็คงไม่ไม่ได้มาทำรีวิวนะครับ อาจจะต้องไปกักตัวอยู่สักพักหนึ่งเนาะ สำหรับคนที่ชมรีวิวอยู่นะครับ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลไป เชื้อโควิดนะครับ ไม่ อ่า ไม่ติดกันผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะ ดังนั้นก็สามารถ รับชมรีวิวของผมได้ตามปกตินะครับ โอเค มา เริ่มรีวิวกันเลยนะ ตัว Asus Vivobook สิบสาม Slate OLED ตัวเนี้ยมันเป็นแท็บเล็ต Windows นะครับ เป็นแท็บเล็ต Windows ที่น่าสนใจ เพราะว่าในตลาดนะครับ ตัวแท็บเล็ต Windows ที่ขนาดใหญ่ขนาดนี้ในตลาดเนี่ยไม่ค่อยมีนะ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะมีก็จะเป็นพวกอ่า Surface Surface Pro ถูกไหม แล้วก็อ่า Lenovo Duet เจ็ด นะครับ ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้มันจะเป็นแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กที่มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ราคาก็จะอยู่ rate ราวๆประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น น่ะ ก็คือซื้อตัวเครื่องซื้ออุปกรณ์ครบๆแบบนี้ราคาก็จะอยู่ rate ประมาณนั้น แต่ว่าในเรื่องของสเปคเนี่ยของเขาก็จะสูงตามไปด้วยนะ แต่ว่าตัว Asus Vivobook Slate สิบสาม OLED ตัวเนี้ยมันเป็นแท็บเล็ต Windows ที่มีสเปคไม่ค่อยแรงมาก ต่างกับกลุ่ม ต่างกับกลุ่มพวกที่เป็นกลุ่มโปรพวกนั้นเลยนะครับ ที่ผมบอกว่ามันไม่แรงมาก เพราะว่าเขาใช้ชิปตัว ซี พี ยู เนี่ยเป็นเบอร์ต่ำนะครับ ก็คือตัว Intel Pentium Silver N หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ นั่นเอง ซึ่งตัว ซี พี ยู ตัวเนี้ยมันก็จะเป็น ซี พี ยู ที่มี มีแรง มีเรี่ยว มีแรงค่อนข้างน้อยนะครับ ดังนั้นการเอาไปใช้งานของตัวแท็บเล็ตตัวเนี้ยแน่นอนแล้วว่าไม่ได้เป็นเน้นกลุ่มของผู้ที่ใช้งานคอมพิวเตอร์แบบจริงจังสักเท่าไหร่นะครับ จะเน้นในกลุ่มของผู้ที่ใช้งานลักษณะเป็นแบบอ่า mobility หรือว่ากลุ่มที่พกพาไปไหนหรือว่าใช้งานนอกสถานที่เป็นหลักมากกว่านะ <coughs> เพราะกลุ่มที่ใช้งานนอกสถานที่เป็นหลักเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้งาน performance อะไรคอมพิวเตอร์มากมายนัก ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มที่เน้นทำงานลักษณะเป็นแบบพวกงานออฟฟิศ เป็นประชุมหรือว่าใช้เรียนออนไลน์นะครับ หรือว่าใช้ในเรื่องของการนำเสนองาน การ present งาน การแก้ไขงานเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะ หรือว่าในกลุ่มของผู้ที่แบบใช้งานทางด้านมัลติมีเดียนะ ใช้ดูหนังฟังเพลงนะครับ ซึ่งถ้าคุณใช้งานลักษณะแค่นี้ ตัว VivoBook ตัวนี้นะครับ ก็สามารถตอบสนองความต้องการของคุณได้นะครับ เรามาดูดีไซน์รอบๆตัวเครื่องกันก่อนนะ ระหว่างที่ผมพูดผมก็มีหมุนไปหมุนมาให้ดูนะครับ ดีไซน์ของตัว Vivobook Slate OLED สิบสาม ตัวเนี้ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจเอามากๆเลยนะ เพราะว่า ตั้งแต่ผมได้รับเครื่องตัวนี้มาปุ๊บเนี่ย สิ่งที่ผม อ่ารู้สึกหรือว่าผม สัมผัสได้เลยก็คือความที่เขามีกิมมิคในการดีไซน์ตัวเครื่องเนี่ย รอบด้านรอบจุดเลย คือเครื่องนี้เขาจะมีกิมมิคซ่อนอยู่ ทุกทุกทุกจุดที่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 เราแบบสามารถมองเห็นได้เลย เพราะว่า มันแบบจะบอกว่าไงดี คือเขาแบบเล่น เส้นสายเล่นงานออกแบบเนี่ยรอบตัวเครื่องเขาเอาใจใส่ในเรื่องของงานออกแบบรอบๆตัวเครื่องตรงนี้ค่อนข้างมากเลยนะครับ ตัว ดีไซน์นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเคสตรงนี้ออกก่อนนะครับ ให้เหลือแค่ตัวเครื่องอย่างเดียวนะครับ อันนี้คือฝาหลัง อันนี้คือปากกานะ ถ้าเกิดใครเห็นคลิปแกะกล่องอ่ะ ก็จะรู้อยู่แล้วว่าเวลาเราซื้อมาเนี่ย ในบล็อกแพ็กเกจมันเนี่ย จะมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ อันนี้คือตัวเครื่องเพียวๆเลยนะ อันนี้คือตัวเครื่องเพียวๆเลย จะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูดีไซน์รอบๆตัวเครื่องกันก่อนนะ อันนี้คือข้างบนนะครับ ข้างบนเนี่ยจะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ ข้างบนก็จะมีลายเป็นลายแบบเป็นลายบ้างเซาะเป็นเป็นร่องๆเนี่ย เหมือนโลหะนะครับ แต่ความจริงเป็นเป็นน่าจะเป็นพลาสติกส่วนนี้นะครับ ก็ลวดลายก็ ค่อนข้างสวยดีนะ ทางด้านซ้ายก็จะมีพอร์ตนะครับ พอร์ตให้ใช้ก็จะมีพอร์ต อ่า ไมโคร เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับผม ไมโครตัว card reader แล้วก็มี ยู เอส บี Type C สองช่องนะครับ แล้วก็มีพอร์ตหูฟัง สามจุดห้า นะครับ ยู เอส บี Type C สองช่องนี้ก็จะเป็น ตัว พี ดี ทั้งสองช่องเลย คือสามารถที่จะ ชาร์จไฟได้ทั้งสอง สองช่องนะครับ แล้วก็ตัว Type C เนี่ยก็จะเป็น Type C แบบ Type C แบบ สามจุดสอง นะครับ ทางด้านล่างตรงนี้ก็จะมีช่องของลำโพงนะครับ มีการเล่นดีไซน์ไว้เป็นลักษณะเป็นแบบ แนวทะแยงเจาะรูแนวทะแยงแบบนี้นะ ซึ่งก็ สวยนะครับผม สวยไปอีกแบบเลย ในส่วนนี้นะ แล้วก็มาทางด้าน ด้านขวานะครับ ด้านขวาก็จะมี ปุ่ม Volume นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะมีสกรีนนะครับคำว่า Dolby Atmos นะ มีคำว่า Dolby Atmos แล้วก็จะเป็นช่องลำโพงนะครับ เป็นแนวทะแยงแบบนี้นะ เนี่ยคือการดีไซน์เล็กๆน้อยๆตรงนี้มันเป็นความที่เขาแบบทีมดีไซน์เขาเนี่ยค่อนข้างเอาใจใส่ในเรื่องของงานดีไซน์เอามากๆเลยนะครับ ทางด้านล่างเครื่องมีอะไรบ้างนะครับ ทางด้านล่างเครื่องไม่มีอะไรนอกจากพอร์ต connector ที่เอาไว้เชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดนะครับ ทางด้านหลังนะครับ เป็นอลูมิเนียมเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ ตรงนี้ จะเป็นสีเทาด้านนะ เป็นสีเทาด้าน ติดรอยนิ้วมือ ค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าอันนี้มันมีรอยเช็ด คือผมเช็ด เอาน้ำเช็ดอะแล้วมันน่าจะเหลือทิ้งเป็นคราบไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราเช็ดออกดีๆ มันก็จะไม่มีรอยเนาะ โอเค จะมีสติกเกอร์ Perfect Warranty อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ตัว Microsoft Office Home and Student ให้ด้วยนะ ตรงนี้เป็นสติกเกอร์ Intel Pentium Silver นะครับ อยู่ตรงนี้นะ ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะมีลายลวดลายของตัวการดีไซน์เขานะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบเป็นกิมมิคมาเลย สกรีนคำว่า Wow the world นะครับ ก็คือแบบโลกนี้ช่างว้าวมากเลย แบบเห็นแล้วต้องว้าว ซึ่งมันก็ว้าวจริงๆแหละ แบบพอได้เครื่องมาปุ๊บ จับครั้งแรกเลยนี่คือแบบ โอ้ยงานออกแบบมันช่างค่อนข้างใส่ใจมากเลยนะ เขามีกิมมิคเล็กๆน้อยๆแปะไปทั่วเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นกล้องเว็บแคมนะ ทีนี้เราก็มาดูด้านหน้ากันนะครับ นี่คือด้านหน้า ด้านหน้านี้ก็จะเป็นจอนะครับ ขนาด สิบสาม นิ้ว แล้วตัวจอเนี่ยใช้เป็นจอแบบ OLED ด้วยนะครับ จอ OLED เนี่ยมันก็จะต่างกับจอ ไอ พี เอส ทั่วไปตรงที่เขาจะมีคุณภาพในเรื่องของสีเนี่ยค่อนข้างสูงเลย หรือว่าค่อนข้างจัด คือจัดเอามากๆเลยนะ เป็นจอที่เหมาะมากเลยที่จะเอามาดูหนังนะครับผม หรือว่าคุณจะเอาไปใช้ทำงานพวกงานออกแบบเนี่ย ทำงานกราฟิกเนี่ย จอเนี้ยจะมีคุณภาพที่ดีมากเลย แต่ว่าเนื่องจากตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ใช้ชิปตัว Intel Pentium Silver เอ็น หกพัน เนี่ย ดังนั้นในเรื่องของงานพวกงานออกแบบหรือว่าทำงานกราฟิกเนี่ย มันก็คงไม่เหมาะกับตัวนี้นะครับ หรือว่าการที่จะเอาไปใช้เล่นเกมเนี่ย มันก็คงจะไม่เหมาะกับตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นสิ่งที่มันจะเหลือว่ามันทำได้ดีกับจอเนี่ยจะเหลือในเรื่องของการดูหนังแหละนะครับ การดูหนัง การฟังเพลงก็เหมาะ เพราะว่าเขาเป็น Dolby Atmos นะครับผมดูหนังฟังเพลงทำมัลติมีเดียเนี่ย คืออันเนี้ยค่อนข้างตอบโจทย์นะครับผม อันนี้จะเป็นดีไซน์ตัวเครื่องโดยรอบนะ อันนี้ก็จะมาดูส่วนของคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดก็จะเป็นคีย์บอร์ดขนาดมาตรฐานนะครับ หก แถวนะ คีย์บอร์ด หก แถวเนี่ยมันก็จะดีตรงที่ว่าแถวบนเนี่ยมันก็จะมีพวกปุ่มฟังก์ชัน shortcut ต่างๆเอามาให้เราค่อนข้างพร้อมเสร็จสรรพเลยนะ ไม่ต้องเอามาปนกับปุ่มใช้งานทางด้านล่างนะครับ ขนาดของปุ่มก็ค่อนข้างใหญ่นะครับผมสามารถใช้งานได้ ค่อนข้างสะดวกเลยทีเดียวนะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดสังเกตก็คือว่าคีย์บอร์ดนี้มันจะไม่มีไฟ backlit นะ มันจะไม่มีไฟ backlit นะครับ ดูจาก ข้างบนเนี่ยก็จะเห็นแล้ว มันจะมีแค่เพิ่มเสียงลดเสียง เพิ่มความสว่างหน้าจอ ปิดเมาส์นะครับ แล้วก็ ส่งจอออกนอกปิดไมค์แล้วก็มีปุ่ม shortcut ที่ทำในเรื่องของตัว Capture Screen นะครับ แล้วก็ตัวปุ่มฟังก์ชันเรียก ASUS นะ ไม่มีปุ่ม เปิดปิด ตัว backlight นะครับ ดังนั้นอันนี้ไม่มี backlight นะ ตัว คุณภาพของการการกดเนี่ย ปุ่มก็จะออกแนวว่า ตื้นๆนะครับ ตื้นๆนิดนึง ก็มันเป็นแท็บเล็ตอ่ะ มันก็จะ มามีระยะการกดไม่ค่อยเยอะอยู่แล้วเป็นปกตินะครับ การใช้งานก็จะเป็นการวางราบไปกับโต๊ะอย่างนี้แหละ มันจะไม่มีการยกหรือว่าไม่มีการทำในเรื่องของ e Ergonomic Lift ตรงนี้นะ ดังนั้นเวลาใช้งานก็จะวางราบไปแบบนี้เลยนะครับ ตัว touchpad เนี่ยใหญ่มากเลยนะ ฝ่ามือหนึ่งปิดไม่มิด ฝ่ามือหนึ่งปิดไม่มิดเนี่ยใหญ่มาก ใหญ่ ใหญ่สุดๆไปเลยนะครับ ซึ่ง ใครชอบ touchpad ขนาดใหญ่ก็จะถูกใจตรงนี้นะ แต่สำหรับคนที่เวลาพิมพ์เราชอบวางมือเราชอบวางมือลงอย่างเงี้ย ตัว touchpad เนี่ยจะลั่นนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างค่อนข้างกว้างเนี่ย มันจะกิน มันจะกินพื้นที่ตรงหัวแม่โป้งตรงเนี้ยของเราเวลาเราวางอ่ะ มันก็จะกินพื้นที่ไปด้วยนะ อาจจะไม่ชอบนะครับ ข้างหลังก็จะมีลวดลายกิมมิคเยอะแยะไปหมดเลย มีนัยยะอะไรไหม ก็อาจจะไม่ได้มีนัยยะอะไรมากนะครับ Uncage your possibility นะ แล้วก็มีปุ่ม ลูกศรขึ้นลงซ้ายขวานะครับ ความหมายคืออะไรก็ไม่รู้นะ ความหมายพวกนี้นะ จะเป็นแนวแบบ เหมือนกราฟฟิตี้นิดหนึ่งเนาะ ออกแนวอารมณ์เหมือนกราฟฟิตี้นิดหนึ่ง ต <coughs> รงนี้ก็จะมีสกรีนบาร์โค้ดไว้นะครับ แล้วก็จะมี สกรีน คำพูดต่างๆไว้เนาะ ตรงนี้นะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น สิ่งที่แบบ ดูมีอะไรอะไรอ่ะ การดีไซน์เขาจะแฝงไปด้วยความมีอะไรอะไรไปทุกส่วนเลยนะ อันนี้คือเคสฝาหลังนะครับ เคสฝาหลังเนี่ย ข้างนอกตรงนี้ก็จะเป็นลาย texture แบบสักๆนะครับผมลาย texture แบบสักๆนะแล้วก็มีลายเส้นตัดตรงนี้นิดนึง ข้างบนก็จะมีในส่วนของชิ้นที่เป็นชิ้นทางด้านบนนะครับแล้วก็มีเขียนว่า Wow the World นะ แล้วก็มีช่องกล้องนะครับ มีลายมีลวดลายตรงนี้นะ แล้วก็ข้างหลังนะครับตรงนี้ก็เป็นอะไรที่ผมแบบ เฮ้ย คือข้างในอ่ะก็ยังมี Export Mode นะครับแล้วก็ยังมีแบบ ลวดลายกิมมิคอะไรอยู่ตรงเนี้ยคือแบบ คือเขาค่อนข้างใส่ใจมากเลยนะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยมี ลวดลายนะ Ready Set Go นะครับแบบอืม จะดีไซน์อะไรเยอะขนาดนี้นะครับข้างนอกข้างในก็มีไปหมดเลยนะ ก็เป็นการประกบนะครับแบบนี้ ประกบแบบนี้นะครับปึ๊บเป็นการใช้งาน เวลาเรากาง kickstand นะครับก็ กางแบบนี้นะปึ๊บ สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดสังเกตนะครับคือตัวตัวฝาเนี่ยถ้าเกิดเราประกบไปแล้วเนี่ยเวลาเรากาง kickstand เนี่ย ถ้าเราไม่เราไม่เอามือหนีบอย่างนี้ไว้นะตัวฝาหลังเนี่ย มันหลุดง่ายนะ มันหลุดง่ายเหมือนแบบ แม่เหล็กอะ่ะมันดูดแรงนะถ้ามันดูดไปเลยมันดูดแรงแต่เวลาเรากางเนี่ยเหมือนเราแบบ เรา เราเหนี่ยวเขาขึ้นมาแบบเนี้ย มันจะทำให้ตัว เคสหลุดง่ายดังนั้นต้องเอามือจับไว้หน่อยนะจับไว้หน่อยมันจะได้ไม่หลุดมือร่วงนะเดี๋ยวร่วงไปเดี๋ยวมันแตกเลยนะครับ การกางเนี่ยก็สามารถกางได้สุดนะครับกางได้สุดลาบไปกับพื้นแบบนี้ได้เลยนะครับ จุดสังเกตหนึ่งของการกางราบนะครับถ้าเกิดเรากางราบมากเนี่ยเครื่องมันจะค่อยๆร่วงเองเห็นไหมมันจะค่อยๆร่วงเอง ด้วยน้ำหนักตัวจอเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นถ้าเกิดเรากางเกินหนึ่งร้อยสิบองศาหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบองศาไปเนี่ยตัวเครื่องมันจะค่อยๆร่วงลงมาเองนะครับ ด้วยเกิดจากน้ำหนักของตัวเครื่องนะแต่ถ้าเกิดเรากางสักเก้าสิบองศาเนี่ย ยังไม่เป็นไรนะครับหรือว่าสักประมาณ หนึ่งร้อยองศาเนี่ย มันก็จะเริ่มร่วงแล้วเห็นไหม มันจะค่อยๆร่วงทีละนิดทีละนิดนะครับแต่ถ้าเกิดเกินร้อยองศามาเลยเนี่ยมันก็จะร่วงลงเร็วมากเลยเห็นป่ะ มันจะค่อยๆร่วงค่อยๆร่วงเห็นไหม เวลาผม present งานเนี่ยผมกางเยอะเนี่ย พอผม present งานหนึ่งหน้าเสร็จปุ๊บผมหันกลับมาอีกทีเนี่ยตัวเครื่องผมนี่คือวาง นอนไปอย่างนี้แล้วนะครับผมคืออันนี้จะเป็นจุดสังเกตหนึ่งนะในเรื่องของ ของตัว ขา kickstand ที่มันรับน้ำหนักเครื่องได้ไม่ค่อยมากนะครับ ได้ไม่ค่อยมากนะสักประมาณอย่างนี้นะครับอันนี้ได้อยู่นะ แต่ถามว่ามันมีวิธีแก้ไหมมันมีวิธีแก้นะถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้งานคีย์บอร์ดนะครับแล้วคุณต้องการ กางเกินหนึ่งร้อยสิบองศาเนี่ยวิธีแก้ก็มีก็คือคุณสามารถที่จะเอาตัวเครื่องเนี่ยครับวางบนคีย์บอร์ดได้เลยแล้วกางเกินหนึ่งร้อยสิบได้นะ เนื่องจากความหนืด ความหนืดของตัวคีย์บอร์ดเนี่ย มันจะทำให้ตัวตัวตัวจอ มันไม่สไลด์ พอมันไม่สไลด์ปุ๊บ ตัว kickstand เนี่ย มันก็ยังสามารถที่จะรับน้ำหนักได้นะครับ แบบนี้นะ คุณสามารถใช้งานลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ก็จะอารมณ์เหมือนตัว Surface Studio เนาะ ที่เขาแบบเอาไว้ทำงานลักษณะแบบนี้ได้ หรือถ้าเกิดคุณกางลงเยอะๆเนี่ย แต่ถ้าเกิดกางลงเยอะมากๆ มันก็จะมีอาการร่วงเหมือนกันนะครับ ความหนืดมันก็จะไม่มีแล้ว เพราะว่าองศาในการรับน้ำหนักมันก็จะน้อยลงนะครับ แต่สามารถใช้งานลักษณะนี้ได้นะ เผื่อใครมีพื้นที่การใช้งานค่อนข้างจำกัดนะ ถ้าเกิดเราต่อจอด้วยปุ๊บจะกินพื้นที่เยอะถูกไหม ถ้าเกิดโต๊ะร้านกาแฟเราโต๊ะมันเล็กแค่นี้ วางกาแฟวาง วางตัวแท็บเล็ตเนี่ยมันก็จะตกแบบมันจะตกโต๊ะง่ายเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอามากางเป็นอย่างนี้ได้นะครับ ใช้งานแบบนี้ได้นะ อารมณ์เหมือน Surface เลยนะครับ อารมณ์เหมือน Surface เลย ส่วนตัวจอ ตัวจอไม่ใช่ตัวจอตัวปากกาเนี่ย มันจะมีตัวแม่เหล็กที่เอาไว้ดูดทางด้านหลังได้แบบนี้นะครับ ซึ่งดูดเนี่ย ดูดแน่นเลยนะ ดูดแน่นเลย มันจะมีสัญลักษณ์ทำไว้ให้คุณสามารถที่จะวางตัวดูดเนี่ยได้ง่ายๆ ก็คือทางด้านหลังเนี่ยมันจะมี มันจะมีตัว สกรีนเขียวๆตรงนี้ไว้เนี่ย ตรงเนี้ย ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าเขาสกรีนดีไซน์ไว้ทำไมนึกว่าเป็นแค่ดีไซน์เฉยๆ แต่ความจริงแล้วมันเป็น mark เป็น mark ที่เอาไว้ให้ตัวปากกาเนี่ยเอาไว้ใช้ดูดแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณเอาไปดูดตรงส่วนอื่นเนี่ยมันก็ดูดได้แต่ว่ามันจะดูดเบา มันจะดูดเบานะครับ มันก็จะดูไม่มั่นคงนะ ดังนั้นคุณก็เอามาดูดไว้ตรงเนี้ย มันก็จะมั่นคงกว่านะครับ เวลาคุณใช้งานนะครับ เวลาคุณใช้งาน ใช้แท็บเล็ตแล้วคุณ ยังยังไม่ทำการกางมาเนี่ย มันจะอยู่ลักษณะประมาณนี้ถูกไหมตัวปากกานะครับ เวลาคุณถือหิ้วไปหิ้วมาเนี่ย ก็มีโอกาสที่มือจะไปไปปัดเอาตัวปากกาออกได้ ดังนั้นคุณสามารถวางปากกาลักษณะแบบนี้ได้ด้วยนะ ให้มันติดไปกับตัวเครื่องนะครับ ดังนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่ามือจะไปปัดปากการ่วงแล้วนะครับ เราก็สามารถติดแบบนี้ได้นะ แต่เวลาเราใช้ลักษณะเป็นคอมพิวเตอร์เราก็ติดแบบนี้ แล้วก็ใช้งานเป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยมันก็จะ สะดวกนะครับ ก็คือไม่เกะกะนะ แบบนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่แบบ ทาง ASUS เขาคิดมาแล้วเรื่องของการดีไซน์นะครับ ค่อนข้างใช้งานได้ เหมาะสมแล้วก็สะดวกมากนะครับผม นี่ก็จะเป็น รีวิวตัวเครื่องโดยรอบนะครับ ปิดฝาถ้าเกิดคุณไม่ใช้งานเนี่ย คุณสามารถที่จะเอาปากกาเก็บลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ใส่กระเป๋าได้ง่ายเลยนะครับ ใส่กระเป๋าแบบนี้ ความจริงตัวเนี้ยเขามีกระเป๋าแถมมาด้วยนะ แต่ผมไม่ชอบกระเป๋าเขาเท่าไหร่นะครับ ผมชอบใส่กระเป๋าหนังนะ ตัวเครื่องอ่ะมัน สามารถที่จะทำงานได้ถึง เจ็ดหรือแปด ชั่วโมงนะ ดังนั้นเราเลยไม่จำเป็นต้องพกที่ชาร์จ พอเราไม่ต้องพกที่ชาร์จเนี่ย เราเวลาเราไปหาลูกค้าเนี่ย เราแบกกระเป๋าไปแค่นี้ ถือเข้าไปเลยไปหาลูกค้าเนี่ย แบกแค่นี้ มันดูมันดูอ่ะดูดีมากเลยนะครับทำให้ดูน่าเชื่อถือนะ ไปถึงปุ๊บวางนะครับ เปิดแล้วก็สไลด์เอาตัวแท็บเล็ตออกมานะฟ้าบค่อนข้างเท่เลยนะครับผมแบบนี้นะกลับด้านปากกานิดนึงกางออกมานะครับ ก็สามารถพร้อมที่จะ present งานได้แล้วนะครับ ดูน่าเชื่อถือมาก แล้วก็เกิดลูกค้ามองเราจากทางด้านหลังเนี่ย มองเราจากทางด้านหลังเนี่ย มันก็จะดูเท่มากเลยนะ เห็นไหม ดูเท่มากเลยนะครับเวลาเรา present งานนะตัวนี้คือดีไซน์เขาค่อนข้างน่าสนใจอ่ะ มีอะไรอะไรให้เราดูเยอะมากเลยนะครับ ค่อนข้างน่าสนใจทีเดียวเชียว มองทางด้านหลังเนี่ย เท่เลยนะ เท่ไหม ใครว่าเท่ ผมว่าเท่อะตัวเนี้ย ถึงสเปคมันจะไม่แรงก็เถอะนะครับ แต่ถ้าคุณใช้แค่ present งานนะครับผมทำงานเอกสารทำงานออฟฟิศใช้ประชุมนะครับ ใช้เรียนออนไลน์ ใช้ปากกาเนี่ย จดเลคเชอร์เนี่ย ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวแท็บเล็ตตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดจอดูนะ ว่าดูสีสันหน้าจอนิดนึงว่าสีสันหน้าจอเป็นยังไงนะครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะ ปุ่มเปิดปิดของมันตรงเนี้ยจะเป็นที่อยู่ของตัวสแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับ คุณสามารถที่จะสแกนลายนิ้วมือผ่านตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้คือเข้ากำลังเข้าเครื่องนะ ตัวสเปคตัวนี้จะเป็นตัว แรมสี่นะครับ HARD DISK เป็น eMMC หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ดังนั้นมันก็จะมีสเปคที่ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับ แต่จากการใช้งานของผมมาตลอด สอง อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย สเปคระดับนี้ใช้ทำงานข้างนอก ใช้ present งาน ใช้ประชุม ใช้ออนไลน์ สามารถที่จะตอบโจทย์ตอบสนองความต้องการส่วนนี้ได้แน่นอนอยู่แล้วนะครับทำงานทั่วไปนะครับทำงานผ่านคลาวด์เนี่ยทำงานผ่านเบราว์เซอร์ ก็สามารถทำงานได้ดีนะไม่ติดขัด สามารถที่จะเอาไปทำพวกเช็คอีเมล ใช้ตอบแชทนะครับผมก็ทำงานได้ดีเช่นเดียวกันนะครับ สเปคก็เดี๋ยวในเรื่องของการใช้งานนะ เดี๋ยวผมจะไปใช้งานให้ดูในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแค่การ Overview ตัวเครื่องเฉยๆนะครับ แค่ Overview ก็ปามาประมาณ ยี่สิบสาม นาทีแล้วนะ ดังนั้นก็การ Overview ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการดูในเรื่องของ Performance เนี่ยสามารถติดตามได้ในคลิปถัดไปนะครับ และเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในการทดสอบในเรื่องของ Performance ตัวเครื่องนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปรีวิว โน้ตบุ๊ก Asus Vivobook สิบสาม Slate OLED แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามรับชมกันมาถึงตรงนี้นะ <coughs> ก่อนไปผมขอบอกว่ามันสามารถตั้งแนวตั้งได้ด้วย แนว portrait นะครับ เพราะว่าตัว kickstand เขาดีไซน์มาให้สามารถตั้งแนวตั้งได้แบบนี้นี่ โชว์ให้ดูนะครับ ตั้งแนวตั้งได้ แต่เวลาคุณใช้แนวตั้งเนี่ยคุณคงไม่ใช้คีย์บอร์ดมั้งเอาคีย์บอร์ดออกอ่ะสามารถใช้แนวตั้งได้นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ขอจบเท่านี้ กล่าวขอบคุณ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม